I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ นับถอยหลังเวลาของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลนอกจากข่าวเรื่องการเล่นตัวจูดเบลลิงแฮมและกองกลางรายอื่นๆในช่วงซัมเมอร์ของลิเวอร์พูลแล้ว อีกหนึ่งข่าวที่ผุดขึ้นมาชิงพื้นที่เล็กๆในสื่อโลกโซเชียลมีเดียก็คืออนาคตอันเป็นคำถามของโมฮาเหม็ดซาลาห์เจ้าของรางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต้องยอมรับกันว่าปีนี้นอกจากจะไม่ใช่ปีที่ดีของหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นปีที่เงียบเชียบของกองหน้าทีมชาติอียิปต์อีกด้วย หลังจากที่ลงเล่นในทุกรายการไป 37 นัด ยิงได้ 17 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ซึ่งมองเผินๆแล้วก็ไม่น่าใช่สถิติที่น่าเกลียดอะไร แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับเมื่อฤดูกาลก่อนๆก็บอกเลยว่า มาตรฐานของแข้งในวัย 30 ปีตกลงไปจากเดิมเป็นอย่างมาก แม้เจอร์เก้นคล็อปเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ก่อน โดยเขาแสดงความเชื่อมั่นว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์จะกลับมาทำลายสถิติต่างๆได้อีกครั้ง หลังจากที่ฟอร์มตกในช่วงหลัง โดยยิงไปเพียงแค่ 7 ประตูในการลงเล่น 20 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งมันยังน้อยมากๆ เมื่อย้อนกลับไปดูจำนวนประตูที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อปี 2017 และคนเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งก็มาจากการได้รับสัญญาฉบับใหม่ที่ทำให้ซาลาห์ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยคิดเป็น 18.2 ล้านปอนด์ต่อปี แม้ว่าเจ้าตัวจะอายุเข้าหลัก 30 ปีไปแล้วก็ตาม ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุที่แท้จริงหรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าในเวลานี้ฟอร์มของนักเตะลิเวอร์พูลแทบจะทั้งทีมนะครับก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันเท่าไหร่นัก แต่หากมาตรฐานที่กองหน้าหงส์แดงที่เคยทำเอาไว้นั้น มันกำลังย้อนกลับมาเล่นงานตัวเขาในซีซั่นนี้ พร้อมด้วยความคาดหวังจากเงินรายได้มหาศาล การยิงประตูอย่างกระจุ๋มกระจิ๋มแบบนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่แฟนบอลตั้งข้อสังเกต บางรายถึงขั้นรับกับมันไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ซาลาห์จะถูกวิจารณ์อย่างหนัก และมีข่าวตามมาว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาปล่อยตัวซาลาห์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อทำกำไรและนำเงินค่าตัวของซาลาห์มาเป็นทุนในการสร้างทีมใหม่ให้กับเจอร์เก้นคล็อปต่อไป โดยทีมที่ตกเป็นข่าวกับแข้งทีมชาติอียิปต์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีศักยภาพแต่นั่นการเงินมากที่สุดรวมถึงความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า และสายสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของทีมหงส์แดง จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลในการย้ายทีมในอนาคต โดยแหล่งข่าวในอังกฤษเชื่อกันว่าค่าตัวของซาลาห์จะอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ ซึ่งถ้าได้ราคานี้จริงๆ ก็ไม่มีเหตุผลใดที่เดอะเรดจะไม่ยอมขาย ในขณะเดียวกันข่าวที่มาแรงควบคู่กันไปก็คือ การมองหาตัวแทนของซาลาห์โดยสื่อเมืองผู้ดีโฟกัสไปที่เฟเดริโก เคียซาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเอนริโก เคียซาอดีตกองหน้าระดับตำนานทีมชาติอิตาลี ซึ่งตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสในศึกกัลโชเซอิตาลี ซึ่งเขาคือปีกขวาที่น่าจับตามองคนหนึ่งของยุโรปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เขาคือคีย์แมนคนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 โดยเขาทำได้ 2 ประตูในทัวร์นาเมนต์แมตช์ดังกล่าว แนวโน้มของดีลนี้นะฮะดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งเมื่อมองจากสถานการณ์ของทีมเจ้ามาลายูเวนตุสที่โดนตัดถึง15แต้มล่วงหล่นไปอยู่อันดับที่13ของตารางคะแนนในศึกกัลโชเซียอิตาลีดูเหมือนว่าน่าจะหมดลุ้นแชมป์ในการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนั่นจึงทำให้นักเตะหลายคนภายในทีมมีสิทธิ์ที่จะย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันซึ่งเฟเดริโก คิเอซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นและก็ถูกโยงกับทีมจากเมอร์ซีไซด์ลิเวอร์พูลรวมทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะครับเราดูจากผลงานณตอนนี้ในศึกกัลโชเซียอิตาลีฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนักสำหรับนักเตะหลังจากที่เพิ่งย้ายกลับมาสู่ทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจากการได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนมกราคม โดยปัจจุบันนะครับเคซ่าลงเล่นไปทั้งหมด10นัดและทำได้เพียงแค่1ประตูกับ2แอสซิสต์และยังคงทำประตูในลีกไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่สื่อก็ยังเชื่อกันว่าเขายังมีศักยภาพมากพอที่จะเล่นในระดับที่สูงได้และเป็นนักเตะที่มีความสำคัญต่อยูเวนตุสซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเขาจะสามารถก้าวเข้ามาแทนที่ซาลาห์ได้แน่นอนหากย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้าตอนนี้เท่านั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของแข้งจากแดนมัมมี่อีกด้วยว่าซาลาห์ที่เหลืออีก18เกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้เขาจะกลับมายิงประตูได้เหมือนเดิมและสามารถช่วยทีมคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ซึ่งหากทุกอย่างดีขึ้นลิเวอร์พูลอาจไม่ต้องการปีกขวาคนใหม่อย่างที่ตกเป็นข่าวก็เป็นไปได้ ล็อกลังโละคัดแยก3กลุ่มลิเวอร์พูลซีซั่นหน้าแยก3กลุ่มซีซั่นหน้าไม่ต้องสงสัยเลยว่าซัมเมอร์นี้จะถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลเนื่องจากสอบเขาว่าสโมสรจะมีผลงานในซีซั่น 2022 ถึง 2023 ที่ตกต่ำปัจจุบันหงส์แดงรั้งอันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีกและตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพและเอฟเอคัพสองถ้วยที่พวกเขาได้แชมป์เมื่อซีซั่นก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ซีซั่นนี้พวกเขาเหลือโปรแกรมให้ลงเล่นอีก 18 นัดโดยลิเวอร์พูลมีแต้มห่างจากอันดับท็อปโฟร์ 11 แต้มโอกาสประสบความสำเร็จหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมีเรอัลมาดริดกระดูกชิ้นโตคู่ปรับสำคัญยืนขวางทางอยู่ในรอบน็อกเอาท์นะครับ มองดูแล้วหนทางของเรดแมชชีนยามนี้มืดมนสิ้นเดและหากเป็นไปตามความคาดหมายยักษ์ใหญ่แห่งเมอร์ซีไซด์คงต้องสังคายนาทีมกันยกใหญ่แน่หลังจบซีซั่น เท่าที่เป็นอยู่ครับลิเวอร์พูลมีนักเตะ6รายที่กำลังจะหมดสัญญาโดย2รายในจำนวนนี้เป็นสมาชิกคนสำคัญที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง จะอย่างไรก็ตามเรามีบทวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าหากจะจับแยกขุนพลหงส์แดงออกเป็น3กลุ่มใครคนไหนควรที่อยู่กับทีมแบบยาวๆหรือควรต้องรั้งตัวไว้ก่อนตลอดจนจำเป็นต้องโละทิ้งได้แล้ว กลุ่มที่ 1 ล็อกเอาไว้แบบยาวๆโดยสำหรับกลุ่มนี้นะครับเป็นนักเตะที่ถูกมองว่าสโมสรสมควรจับ ต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวเนื่องจากสามารถฝากผีฝากไข้ให้เป็นกำลังสำคัญของอนาคตลิเวอร์พูลได้ ในขณะนี้ก็ประกอบไปด้วยนักเตะที่มีค่าตัวแพงของทีมที่ดึงเข้ามาเป็นกำลังหลักทั้งอิบราฮิมาโกเต้ ดิโกโชตาลุยดิอาร์ตโคดิกโปและเดวินนูเยสนอกจากเหล่าสตาร์ดังเหล่านี้แล้วนักเตะหนุ่มหลายรายก็ควรได้รับใช้สโมสรในระยะยาวเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสเตฟานบาเซติซึ่งถึงขณะนี้ก็กระโดดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวแล้ว รวมไปถึงเบนด็อกบ๊อบบี้คลาร์กและเคกกอร์ดอนไม่เพียงเท่านั้นไทเลอร์มอร์ตันที่ถูกปล่อยกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปก็ไม่ดีพอที่จะสมควรเก็บเอาไว้ใช้งานไว้กับทีมระยะยาวด้วยอีกคนนะครับ กลุ่มที่ 2 รั้งตัวเอาไว้ก่อน แม้จะโชว์ฟอร์มกันได้อย่างย่ำแย่จนทำให้แฟนบอลเครื่องจักรสีแดงฉุนขาแต่จะว่าไปแล้วดาวดังบางรายยังมีความสำคัญต่อสโมสรไม่น้อยเลยในขณะนี้เวอร์กิล ฟานไดค์กับโมซาลาห์มีอายุหลักเลข 3 กันแล้วก็จริงแต่ไม่ว่ายังไงทั้งคู่ก็ยังสมควรได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 11 คนแรกของลิเวอร์พูลอยู่นั่นเองพร้อมกันนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องตัดสินอนาคตของติอาโก อัลคันตาราด้วยเนื่องจากดาวเตะชาวสเปนเหลือสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลอีกแค่ปีเดียวหลังจบซีซั่นหน้าจอมทัพของทีมจะมีอายุถึง 33 ปีและถัดไปอีกปี ฟาบินโญกับซาร่าก็จะมีอายุในวัยเดียวกันนั่นเมื่อถึงคราวหมดสัญญากับรอยัลแอนฟิลด์ ซึ่งอาจจะถึงเวลาที่ทั้งหมดสมควรอำลาสโมสรฉันใดก็สันนั้นฟาบินโญมีสัญญายาวจนถึงปี 2006 แต่ในเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปในทางลบ มันก็อาจจำเป็นจะต้องมีการทบทวนกันใหม่สำหรับนักเตะที่มีอายุน้อยลงไปแน่นอนว่าทั้งหมดสมควรได้รับการรับใช้ทีมต่อไปแต่จะเป็นระยะสั้นหรือไม่ก็ถูกดูกันว่าทั้งหมดจะมีการพัฒนาหรือเปล่าโดยสำหรับโจโกเมสแม้จะยังเข้าๆออกๆในโผ11 คนแรกแต่เขาก็มีสัญญาจนถึงปี 2027 ซึ่งเจ้าตัวจะมีอายุ 30 ปีณตอนนั้นขณะที่คอสตาซามิกัสจะมีอายุ 29 ปีในช่วงหมดสัญญาปี 2025 ในรายของฟาบิโอ คาร์วัลโญช่วงหลังสุดอาจหลุดโผตัวจริงไปแล้วแต่ในฐานะนักเตะคนหนุ่มดาวเตะเลือดไฟทองก็สมควรได้ค้าแข่งกับทีมต่อไปอีกนะครับ กลุ่มที่ 3 โละทิ้งได้แล้ว ซีซั่นก่อนก็เกือบสร้างปรากฏการณ์เหมา 4 แชมป์รายการใหญ่ๆแต่ซีซั่นนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลไม่แคล้วทำได้แค่แขวนตัวเองอยู่ในกลุ่มกลางตารางเป็นแน่ หากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะนักเตะหลายคนคงได้รับการพิจารณาถึงอนาคตโดยไม่เว้นแม้แต่กัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันซึ่งไม่มีตำแหน่งโผตัวจริงอย่างถาวร แต่ได้รับการต่อสัญญาใหม่อีก 4 ปีในปี 2021 ซึ่งจะทำให้เขามีอายุครบ 35 ปีเมื่อถึงวันนั้นนอกจากเฮนโดที่อาจจะโดนขายทิ้งแล้วโจมาติฟก็น่าจะต้องเรียกร้องออกจากแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์แม้สัญญาของสโมสรจะมีจนถึงปี 2024 เพราะถ้าหากถึงวันนั้นเขาจะมีอายุ 34 ปีกองหลังชาวแคเมรูนไม่น่าจะเหลือความแข็งแกร่งอีกต่อไปแล้วอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจมีนักเตะที่หมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้มากมายและเชื่อเลยว่านาบีกาตาอเล็กออกเล็กเชมเลนและอาเรียนจะไม่ได้อยู่กับทีมในช่วงซีซั่นหน้าเช่นเดียวกับอาตูมิโลที่ย้ายจากยูเวนตุสแบบยืมตัว แต่สำหรับเจมส์มิลเนอร์และโรเบโต ฟิร์มิโนแม้หงแดงอาจจะคิดหนักแต่ในเรื่องการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากพอก็เป็นไปได้ที่2จอมเก๋าต้องย้ายทีมเช่นเดียวกัน กับนัทฟิลิปเชฟฟันดิเบิร์กและริดวิลเลียมที่แจ้งเกิดไม่ได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ